สั่งไว้พรุ่งนี้
สั่งไว้ยังครับ
อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ห้าสิบบาทอ่ะ
ได้ค่ะหนูขอไม่สอยนะจ๊ะให้ดูก่อนก่อนแม่จ้ะ
มะลิพวงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ
ถ้าถึงสั่งตันแล้วบอกพี่
เดี๋ยววันนี้เอาอะไรดี
เอาอะไรไหม
เอาอย่างอื่นไปก่อนดีจ๊ะ
เอากี่กล่องดีจ๊ะ
ยี่สิบ
ได้ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ทำขายขายไม่ได้
ไม่มีเวลาไม่ต้องขายปล่อยเอาคนเข้าแถวมาก่อน
ก๊วยกิโลละร้อยสี่สิบค่ะ ถามว่ามีแห้วไหมบอกว่าไม่มีค่ะมีแต่สมหวัง แต่ก็ยังหาสมหวังไม่เจอค่ะถั่วงอกเด็ดหัวและเด็ดหางครึ่งกิโลแปดสิบบาทค่ะ โลละร้อยสี่สิบ
สองโลสอง สองโลครึ่ง
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ซื้อหน่อไม้ซื้อแบบเป็นชิ้นๆจะ อ่อนกว่านะคะ เข้าคิวซื้อ กุ้ยช่ายร้านอาม่า
เท่าไหร่จ๊ะ
เก๊กฮวยเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบห้าสิบ
นี่แหละค่ะคือสมหวังถุงละเจ็ดสิบบาท ครึ่งกิโล
ค่ะ
นี่ค่ะคือชุงฉ่ายตัวจริง ที่เอาไปทำจับฉ่าย ต้มหมูสามชั้นอร่อยมาก ผักโสพล
พรุ่งนี้มาผักโสพลมีใหม่ไหม พรุ่งนี้มีผักโสพลมาใหม่ไหม
มันหมูครึ่งกิโลเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะห้าสิบเหรอ
หกสิบบาทโลร้อยยี่สิบจ้า
หกสิบ
ไม่ได้กินห้างซื้อแถวบ้านกิน